ยัง พร้อมแล้วในตำราเพลงนี้ในเปิดแต่เพลงนี้จะเพลงให้ก็รักน้องใต้ต้นโดนไอ้รำเด็กคนนี้ ได้ดีเทียบไปอยู่แน่นะ ต้องเจ็บพอไหมเจ็บพอไหม เอาเลยไหม รักน้องใต้ต้นโดนไอ้ตกความพลิกจากกล้องด้านที่ก่อน เอาตกความพลิกได้ก่อน โอ้แหล่หน้ามาดีไปคนไปเรา สีเหลืองสีเหลืองขอเสียงหน่อย เอาสีส้มสีส้ม สีม่วงไปไหนหมดแล้ว สีชมพู สีชมพูนี่มาได้แบบไหนนะ วัด เอาใจ สอบแล้วใครเอาก็ไปยิงไปได้ในลูก เอา เข้าที่ พร้อมเลยนะพร้อมเลยนะเดี๋ยว เอาเพลง เอาเพลงได้คนเพลง ต้องพร้อมเลยไหม สีเหลือง เสียงอยู่ไหนครับสีเหลือง เอาสีส้ม ดีเจอะไรนี่ จ้างเบาบางเลยสีม่วง สีชมพู แน่เงินต้องพร้อมแล้วเสียงกับวิ่งเข้าที่ระวัง มาเอาเต้นได้มาเพียงเต้นมาเต้นมาป้าติ๋มว่าไงป้าติ๋มก้อนนี่เลยป้าติ๋มอะไรจะอะไรกูครับอะไรกูครับป้าติ๋มอะไรจะเทียมกันโดนไอ้โง่มาประตูทีกันจะพึ่งไหม ปีที่แล้วสีเหลืองสีเหลืองตามมาแล้วต่อไปสีชมพู ลุงที่ลุงที่ได้ลุงที่ผู้นำอยู่ตอนนี้ สไปเดอร์แมนอยากเข้าไปเยอะสไปเดอร์แมนอยากเข้าไป มา แล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่โดนใครกันเนี่ยที่พูดมาแล้วที่พูดนำมาแล้วที่พูดนำมาแล้วที่พูดมาแล้ว ตบหัวตบมาที่ตี เดี๋ยว ไป แกแล้วแกแล้วแกแล้วดูแลปีเลี้ยงแล้วเอ้าอยากเข้าไปเนี่ยนะ ที่พูที่จะพู ที่จะพูที่จะพูยัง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  ยังยังยัง ยังยังต้องแซ่ ที่จะพูที่หนึ่ง ครับ สีชมพูที่หนึ่ง เอาต่อความ นี่สีส้มออกมาน้องอยู่ที่ไรจริง สีส้ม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 เอาอย่างเลือกสีเหลือง สีเหลืองเอาลูกปลาติ๋มปลาติ๋มได้ สีอะไร สีเหลืองสีส้มแล้วสีม่วง สีม่วง เอาไปดึง สีม่วงเป้าหมายดึงเป้าหมายดึงเป้าหมายดึง ว่า ตั้งคืนนี้เราไม่ต้องเล่นเกมได้เดียวเล่นแต่เกมนี้เอาหมายดึงสีม่วงสีหมายดึงสีหมายดึง สีหมาย เป้าหมายดึงเกมเหมือนแต่บางเล่นแล้วนี่เล่นเกมนี้เกมเดียว แล้วเหมือนก็ นี่เด็กเล่นเอา เอานะครับ เอาไปเลย เอาครับที่ชมพูได้ที่หนึ่ง สีส้มที่สองนะครับสีเหลืองที่สามและก็สีม่วงที่สี่ตบมือที่ครับนะ
ต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันซุปเปอร์ฮีโร่ปิดตาตีหม้อนะครับ รายการที่2ของ กีฬาสัมพันธ์ห้วยใหญ่เฮ้ยกีฬาสีห้วยใหญ่สัมพันธ์นะครับ พร้อมนะครับ ฟังเสียงสัญญาณ
หมุนค่ะหมุนหมุนรอบ
อ้าวหมุน10 รอบครับ 1 2 3 4 5 6 7
เดินไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้
8 9 9 9อ้าว10แล้วใช่ไหมครับเอานกหวีดครับ ฟังนกหวีดนะครับ เอาตอนนี้9 ครึ่งอยู่ครับ กรรมการว่าไงครับขออีก2 รอบเอาขออีก1 รอบเอาอีก1 รอบครับ ฟังนกหวีดนะครับ เอาไปครับไปครับไปครับ ตีหม้อตัวเองนะครับ ไอ้หัวหัวหัว หัวหัว
สีชมพูมาอย่างไวนะคะ
หม้อเต้เลยครับหม้อเต้เลยครับหม้อเลยครับ
ตีหม้อคนอื่นได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับต้องตีหม้อตัวเองครับ
ไม่ได้นะคะ
ตอนนี้สีฟ้ายังเดินไม่ถึงนะครับ
ซ้ายค่ะซ้าย
ซ้ายครับ สีแดงตีเลย สีแดงกับหม้อเองโอเคสีแดงแดงมาเลยเดินรอบเท้า
ตีเลยค่ะ
อันแรกเดินไม่บกนะ ตีให้ตายเลยนี่ ตอนนี้สีน้ำเงินยังไม่เจอหม้อตัวเองนะครับ
สีส้มค่ะสีส้ม
สีม่วงนะครับสีม่วง
ค่ะสีม่วง ยังตีไม่ได้นะคะ
ได้ทั้งวันแล้วนะครับวันนี้
ขวาค่ะขวาค่ะกลับหลังหันค่ะ
กลับหลังหันครับ
กลับหลังหันค่ะ
ขวานิดนึง หันมาที่2 นาฬิกา ตีเลยตีเลยตี ตีเลยตีเลยตี ตี ยังไม่ช่วยอีก ตี ตีเดิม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 ตีเอาตีเดิมตีเดิม ตีเอาไอ้ตึ้งไอ้ตึ้งไอ้ยกอีก เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงตีเดิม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  ต้องเพื่อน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  นะครับขอเสียงปรบมือให้กับรายการที่ 2นะครับซุปเปอร์ฮีโร่ปิดตาตีหม้อนะครับ
เข้าที่ ระวัง หวานเลยวังเจ้าหวานที่จงบองบองเนี่ย ที่หมอง แหมแต่ว่าที่ส้มอะไรอย่างนี้ที่ส้มอะไรอย่างนี้ สีเหลือง ได้ที่ 3 นะครับนะ เข้าที่ ระวัง ระวัง เอ้า เอ้า สีม่วง สีม่วง สีม่วงมาดี สีม่วง สีม่วงมาดีจัง มาดีจัง สีส้มไม่ยอม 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 สี เอ้า เอ้า ผลครับ ผลว่าสีม่วงได้แชมป์นะครับนะ